สวัสดีสองร้อยสามสิบสองคนด้วยนะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังให้เด็กเตะสูง
โมขาตึงครับ
ขาตึงพอยเท้าด้วย
เอเทนไปไหนเนี่ย อ๋อ
สวัสดีสองร้อยหกสิบคนครับ
แนนหนูเตะ ได้ขนาดนั้นเองเหรอ แบงค์เตะอย่าทิ้งเท้าลงตบพื้นอย่างนี้ไม่เอา แน็กไม่ต้องก้มตัว ใช่เพราะขาหนูเตะสูงอยู่แล้วอ่ะ ยืดตัวเราเตะขึ้นไปเลย
สิ่งที่พี่ห่วงเพียง มีน้องตัวเล็กด้วยใช่ครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่นุชนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ สิ่งที่สงวนไว้รอ
ปล่อยเท้าด้วยอ้ำ
ไหลก็ให้เขากลุ่มเมื่อนุ่มก็ให้เขาจับแก้มนวลเนื้อเนียนตัวยา จะให้เขาจับเขาเคลื่อนนะครับ สิ่งที่สงวนไม่รู้ วันนี้ฉันขอห่วงลำ สิ่งที่พี่ห่วงเพียง ถ้าลง
วนกลับมารอบนึงยัง
ไหล
โน่อยู่ไหนตะกี้โน่นำ
นะ
ไปนี้ต่อครับ ท่าเนี้ย
ซึ้งใจเจ้า ให้รออยู่ที่รอ
ก้าวไปเยอะๆเอาจังหวะด้วยดีม
ไหม โอ้โหพี่บัวลงเยอะมากเลยเมื่อกี้ เนี่ยลงเยอะๆแบบพี่บัวเนี่ย อยากมาตั้งสัญญา ให้เจ้าวิวาลาไกล
จับคู่ยืดขาเลยครับเร็ว จับคู่ครับยืดขายกขาขึ้นไล่เร็วครับ
ขาตึงๆดิ ขาตึงๆขาตึงๆ
เจ้าของต้องเฮ็ดได้เออนั่นน่ะ เอามาเบาคนดัด
กดหัวเข่าลงกดหัวเข่าลง
ค่อยๆ เตียดเตียด
ไม่
ตรงนี้ก็ว่างนะครับ
ขามาตรงตีเสานี่
ตรงนี้ก็ว่าง
เอาเอาพาไปตีสอง
ขามาตีเสาหลังกระง้อนี่แล้วก็หัก แอบอีดอก ขามา หลังเช็ดโอเค ไล่เสียงเลยเลิศ ราชามโอ้ my god
เอาไปอีกบ้างมุก ไปนะ ค่อยๆเอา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 
โอ้ยโอ้ยมันยกคอห้อนนอกน้อย
ไป
เจ็บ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 พอแล้ว เปลี่ยนขาเปลี่ยนขา ต้องนับถึงถึงสามสิบก่อนค่อยปล่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสามสิบ
แกงอสม แกงแม่บ้านแกงอสม
ยืดขาขาข้างล่างตึงนะครับ คอยปลายเท้าด้วย
เท่าไหร่แล้วสามสิบยัง ขายังงอดิขายังงอขาตึงๆขายัง <laughs> ทำให้แข็งมาก สวัสดีสองร้อยสามสิบคนด้วยนะครับ ยืดยังยืดยัง
ตึงมาก ไม่ไหว มาถึงอย่างเนี้ย
เกมแล้ว
เป็นไงอ๋อ
มีราชาทองด้วย ใช่วันนี้หัดหนาทอง
เอาจับโลกมา
ป้าคนสูงมาก
จับตัวไว้
เอาเอาบอแมนบอแมนบอแมน ตายกันไม่ตาย มึงก็ยกไปทั่วที่หมด
เอออย่าหยิกอย่าหยิกเออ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 
ดูมันมองหน้าดิ ยิ้มแล้ว เอาอีกครั้งดิ
ข้างเรื่อง
เอาทางนี้ยืนจับคู่ซ้อนหลังครับ เอามือเข้าข้างแรกแร้ แล้วกลาง center ครับ
แพ้คือโกง นี่แบบว่า หนักหนักขาได้นี่ไม่ใช่
ได้มากได้น้อยก็ค่อยๆกางลงไป
มาดูลองหลัง
มาต้องพยม
พี่เบลเส้นหนูมันเยอะ
กองไปกองกองกองฮักกองฮักกองกองกองฮักฮัก กอง
สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยออกมาครับสูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยออกมาแล้วค่อยๆกดลงไป
ไว้กองฮัก
เป่าลมเขาเรียกว่าเป่าลม
เออกลางออก
สูดลมหายใจเข้าลึกๆครับ ของเพลงขาดีนะ ขาดีขาดี สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยออก
center center ไม่ center เลย
มาให้เอ็นเป้ามาหน้า
อ้าว
ลงไปลงลง อีก อีก สูดลมหายใจเข้า เอาออก
ถึงแล้วถึงแล้วไม่มันถึงแล้ว ค่อยๆอยู่ก่อน
เอ
เอาไหม
เอาเอมาทำนี้ อย่าโมแต่คุยอย่าโมแต่เล่นกัน เราทำอะไรเราตั้งใจบ้าง
ได้อยู่
อย่าบิดตัวอย่าบิดตัว ดันเป้ามาข้างหน้าครับ
ลงไปอีก ปืนแน่จักหน่อย ปืนแน่จักหน่อย โอ้เดี๋ยวบ่น้อยแล้ว แล้วคอยครับ
เอเซนอย่าบิดตัว ไม่เส้นเส้นมันมีทั้งหมดสี่เส้นไง หกเส้น
เอาไม่เดี๋ยวบอ ลูกคุณสลายแล้วคอย
สองขามันมีทั้งหมดหกเส้นนะ
อยากดูน้องเติ้ลน้องเติ้ลอยู่ไหนน้องเติ้ลอยู่ไหน นู่นน้องเติ้ลน่ะ
เอาเอาเอาขามา ไม่สวยแล้วทำไมสีขาวแล้วสีสีได้ไหม
ไม่ค่อยได้ ลงลงลงลึกๆ โอ้ยมันแตก ไม่ได้
กางเกงขาดเบ้า
แล้วมาโชว์เราด้วยนะเราไลฟ์สดอยู่อะ
ปีละหนึ่งมาทำได้ช่วงก่อนปิด
ลงยัง หมอบลง เด้าเลยเด้าเด้าเด้าเออเออ เด้าอีกเด้าอีก
มาช่วย
เด้าอีกเด้าอีกเด้าเด้าเด้า เด้าเลยเด้าเด้า เด้าเลยเด้าเลย เด้าไหมเด้าไหม
อยู่
หมอบลง ตำรวจมา
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ยิ้ม
สอง
ปังปังปังเออตาย
เตะขาสูง
ฉีกขา
ขาจะไม่เขียว กลิ่นมันน้ำหอมเด็กอ่ะ อากา
อากา
โอเค ตอบเข้ามาละตาเข ตาเขปากก็เป็นง่อย โอ้ยจะเป็นหัวกลางขาติวขา
ชักเลย
กลางขานั่ง กลางขานั่ง คิดอะไรอยู่ตอนนี้
นั่งเทียน
นั่งเทียน
แกคนอื่นตัวเองก็เป็น
แกคนอื่น
แกคนอื่นตัวเองก็เป็น
นะคะ ตอบกำมีจริงนะคะ
จกควยเลย
ออกไปอย่ามายุ่ง
นอน
นั่งพับเพียบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ดมเยอะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะหมดกระปุกแล้วค่ะ
ๆดมอีก
พรีเซนเตอร์
ของไทยค่ะ
ลึกๆอืมเออ
โอเคเต็มก่อนละ นั่งลงขอสัมภาษณ์ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอมค่ะ
เหนื่อยไหม
เซนเตอร์ยังลงไม่ได้เลย
ลง
ลงสิมันก็ลง
สวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามร้อยหกสิบแปดคนครับ
ส่งอะไรดีครับวันนี้ ส่งอะไรดีครับ เออ ใช่ค่ะ
เป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบอ้าวแพ้ละ แพ้แต่ยังไม่เริ่มเลย
อมดิ
โอ้ไว้
ตริวตริว แย่ตูดเลย
โอ้ยแย่ตูด ฮัลโหลเป็นไงฮัลโหล
<laughs>
ก็ปากห้าม
อะไรเนี่ย
แย่อีก
นอนลงไป
ชักชัก
ชักว่าว ไม่ได้เอาสื่อไม่ได้จ้า ว่ายไม่ได้คำนี้บอกเลย ใจเย็นๆโอ้ยเดี๋ยวผมเอาลงอีกลงอีกลงอีก
ลงอีก
ลงอีกได้ไหมเข่ามึงอ่ะ
หัวมุดลงไปเลย
มุดคุยได้ไหม คุณจะช่วยไม่ได้เอาคือไม่ได้
ม้วนหน้า
ม้วนค่ะ
อม
อมหน่อยได้ไหม ชีวิตเหรอชีวิต
ติ้ว
ติ้วหีอ้อ มาช่วย มาไม่ช่วยหนูเลยอะตอนนี้
นั่งเทียน
นั่งเทียนได้ไหมคะ
อ๋อ
ไม่ไหวแล้ว พันหนีไป
กด
กดคุยไปดิ ระแวงหมดแล้วใครต่อใคร อ๋อ
ลงอีก
ไม่ลงอีกได้ไหมคะครูขา อ้าวลูกมาหาแม่ ไปนั่งตั้งไกลเชียว มาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อน
มา
มาทำไมสัตว์มาทำไม
เออแกล้งไปแล้วแกล้งไปแล้ว สวัสดีครับสวัสดีสองร้อยห้าสิบแปดคนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเอาไปไหนบ๊ายบายกันแล้วอย่าเพิ่งไปไหน
ตายเลย
ตายเหรอ
ทางนู้นอาจจะจับฉีกเลยนะฮะ ทางนี้ก็แกล้งคนอยู่
ตาย ต้องอย่างนี้ ก่อนจะเห็นเลย
ไปโยกติดผนัง ติดผนังอะแล้วก็
ดึงเลยเหรอ จริงเหรอมันดึงเลยเหรอ
บนเก้าอี้แล้วก็มันจะได้ไม่ออกค่ะ บนเก้าอี้
ไม่แล้วแล้วเรา ไม่แล้วเราแล้วเราดิ้นแล้วมันก็ไม่ไม่หลุดใช่ไหมเขาจับเลย ใช่เขาจับอย่างนั้นเลยเหรอ